สวัสดีครับ ลุงมหามาพบกันอีกแล้วครับ สวัสดีเพื่อนๆที่มีใจรักในงานเกษตร เพื่อนๆที่มีใจรักใน ต้นไม้มงคล และเพื่อนๆที่มีใจรักในต้นว่านเสน่ห์จันทร์ทุกๆท่านครับ ลุงมหามาพบกันอีกแล้วครับ สำหรับ วันนี้ก็จะเป็นคลิปต่อเนื่องจาก เมื่อวานนี้นะครับ จากคลิปที่แล้ว เมื่อคลิปที่แล้วลุงมหาก็ได้พูดถึงเรื่อง การเปลี่ยนกระถางนะครับ ว่า เราไม่ควรจะ เปลี่ยนกระถางให้ใหญ่กว่าต้นไม้ ให้มากจนเกินไปนะครับ เพราะจะทำให้เขาโตช้านะครับ ก็ จากที่ ลุงมหาได้พูดไว้เมื่อ วานลุงมหาก็เลยมาตรวจดูต้นไม้ที่ ลุงมหาได้ เพาะชำเอาไว้นะครับ โดยเฉพาะต้นว่านเสน่ห์จันทร์นี่ ก็ ปรากฏว่า เสน่ห์จันทร์ที่ลุงมหาได้เพาะชำไว้ มีนานมากแล้วครับ 5-6 เดือนแล้ว แต่ตอนนั้น กระถางนะครับ กระถางเล็ก กระถาง 6 นิ้ว กระถาง 5 นิ้วลุงมหามีน้อยนะครับ ตอนนั้น ปกติก็ถ้าเปลี่ยน จากกระถาง 5 นิ้วนี่ลุงมหาก็จะเปลี่ยนมาเป็นแค่ 6 นิ้วก่อนนะครับ นี่ครับอย่างนี้นะครับ แค่ 6 นิ้ว จะไม่เปลี่ยนไปเป็น 8 นิ้วเลย แต่พอดีตอนนั้นกระถาง 6 นิ้วนี่หมดนะครับ กระถาง 6 นิ้วหมด ลุงมหาก็เลย นำต้นเสน่ห์จันทร์ที่มีรากมีใบ 3-4 ใบแล้วครับ สมบูรณ์ดีแล้ว ไป ลงฝากมาในกระถาง 8 นิ้ว แล้วก็ปล่อยเลยตามเลยครับ ปล่อยทิ้งไว้เลย เขาก็มีอาการอย่างที่เห็นนี่แหละครับ เขาก็มีใบแตก ขึ้นมาแล้วก็ ใบที่แก่ก็สลัดออกนะครับ เงาเขาก็ยาวขึ้นเรื่อยๆครับนะครับ เงายาวขึ้นเรื่อยๆแตกใบใหม่ พอแตกใบใหม่ใบเก่าก็ยุบลง อยู่อย่างนี้นะครับ อย่างเก่งก็มีแค่2 ใบเต็มที่เลยครับ สักพักหนึ่งใบแก่นี่ก็ จะ เหี่ยวแล้วก็ตายไป ใบใหม่ก็ออกแต่ว่า ไม่ถึงกับตาย ลุงมหาดูแล้วรากของเขาก็งอกออกมาดีนะครับ รากก็งอกออกมาดี แต่ว่าไม่โตครับ ถอยหน้าถอยหลังออกมา2ใบ3ใบแล้วก็ยุบลงอย่างนี้นะครับไม่โต ซึ่งต่างจากที่ ต้นที่ลุงมหา เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนจากกระถาง จาก5นิ้วนะครับ จาก5นิ้วมาเป็น6นิ้วนี่ รุ่นเดียวกันครับนี่รุ่นเดียวกัน เขาก็ โตดีครับอันนี้ ลุงมหาเปลี่ยนจากกระถาง5นิ้วเป็น6นิ้วเมื่อวานนี้นะครับ เปลี่ยนเมื่อวาน อันนี้เป็นกระถาง6นิ้ว เขาก็โตดีครับ กระถางเล็กแต่ว่าโต ถึงใบเขาจะไม่มากเท่าไหร่แต่เขาก็โตงามเลยครับนี่ครับ อันนี้ที่ลุงมหาเปลี่ยนเมื่อวานนะครับ เปลี่ยนจากกระถาง5นิ้วเป็น6นิ้วนะครับ เปลี่ยนเมื่อวานนี้ แต่ กลุ่มนี้ รวมทั้งนี่นะครับนี่ยังไม่หมดครับมีทางหลังก็มีที่เป็นกระถางใหญ่ เกินกว่าต้นของเขาจนเกินไปนะครับ เพราะว่า กระถาง5นิ้ว6กระถาง6นิ้วนะหมด ลุงมหาก็เลย เอาปลูกในกระถาง8นิ้วเลยนะครับ ไม่โตครับ ไม่ค่อยโต แต่ก็ไม่ตายนะครับก็อยู่อย่างนี้แหละ ผัดใบไปเรื่อยๆ แตกมาแล้วก็ยุบลงแตกมาแล้วก็ยุบลง อาการอย่างนี้ เราก็เรียกว่าเป็นอาการ แพ้กระถางนะครับ กระถางใหญ่เกิน บางครั้ง อาจจะทำให้ถึงกับรากเน่าได้ ไม่ตายครับทีนี้ลุงมหาจะมา ดูว่ารากเขายัง ดีอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ เรามาดูกันนะครับ ค่อยๆดึงขึ้นครับเดี๋ยวรากเขาขาดแต่ก็ฉีดน้ำช่วยนะครับให้เขาขึ้นง่ายขึ้น โอ้ รากยังดีอยู่เลยครับนี่ครับ นี่ครับ รากยัง สมบูรณ์ดีมากเลยครับ แต่กลับ ไม่โตครับไม่แตกเนี่ยไหมครับ ใบใหม่ก็ยังไม่แตกเลยแต่พอแตกขึ้นมาเนี่ยใบนี้ยังไม่ทันแตกใบนี้จะยุบแล้วครับนะเริ่มจะยุบแล้วจะเหี่ยวแล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ย ข้อเขาก็เลยยาว ขึ้นไปเรื่อยๆ อันนี้ลุงมหาก็จะเปลี่ยนใหม่ครับ เปลี่ยนกลับมาใส่กระถางแค่ 5-6 นิ้วก็พอ เพราะว่าเขาตอนนี้ใบเขาน้อยแล้วก็จะเปลี่ยนมาใส่กระถางเล็กลง นี่ครับ ลองดูต้นนี้สิ เมื่อกี้เป็นเสน่ห์จันทร์อะไรเนี่ย นี่เสน่ห์จันทร์ เสน่ห์จันทร์ดำนะครับดำโบราณอันนี้เป็นเสน่ห์จันทร์แดงครับ อันนี้รากไม่เยอะครับแต่ก็ยังมีรากอยู่ รากไม่เยอะเท่าไหร่ แล้วก็มีอาการดินแน่นนะครับนี่ครับเพราะว่า น้ำไม่ค่อยไหลลงนะครับ ก็ควรจะเปลี่ยนกระถางแถมด้านเงาด้านล่างก็ เริ่มเน่าแล้วครับนะครับ เริ่มเน่าแต่ดีแต่ว่ารากด้านบนนี่ยังอยู่ ถ้าอย่างนี้เราจะหั่นก็ได้ครับนะครับ หั่นเพื่อเพิ่มจำนวนทำจำนวนก็ได้แต่ลุงมหาหั่นไว้เยอะแล้วครับ ต้นนี้ก็ จะ ทดลองเหมือนเดิมนะครับเป็นการลองผิดลองถูก ก็จะลองเปลี่ยนใส่ กระถางเล็กๆดู ใส่กระถางเล็กลง จะได้ดูแลได้ง่ายขึ้น เปลี่ยนมาใส่กระถางให้เล็กลงหน่อยนะครับให้พอดีกับต้นของเขา แต่เที่ยวนี้คงไม่ใส่กระถาง6 นิ้วแล้วครับลดลงมาเหลือแค่5เลย กลับมาเหมือนเดิม ตรงนี้ก็เหมือนกันครับลุงมหาก็จะ เปลี่ยน เป็นกระถางเล็กลงนะครับ ก็ ใช้ มะพร้าวสับนะครับลองก้นกระถางซะก่อน ดินรอง ก้น ถ้าเราไม่ย้ายกลับมากระถางเบอร์เล็กลง เขาก็คงจะอยู่อย่างนี้นะครับ ไม่ถ้ารากเขาสมบูรณ์ ยังไงก็ไม่ตายแล้วครับ ขนาด รากเยอะขนาดนี้ก็ยัง ไม่โตเลยครับไม่ยอมโต อยู่ต้นแค่นี้เอง ก็ ตอนที่ลุงมหาขยับกระถาง เมื่อวานนี้ก็เลยมีกระถางเบอร์เล็กเพิ่มขึ้นหลายใบ ที่จริงลุงมหาจะเอาไว้ใช้ ย้ายต้นที่เพาะชำนะครับ ที่จากกระถาง3 นิ้วนะครับ ก็จะย้ายมาเป็นเบอร์5 นิ้วนี่ แต่ตอนนี้เอามาใช้ปลูกต้นที่ไม่โตนี่ซะก่อน เพราะว่า ต้นที่เพาะชำไว้ก็รากยังไม่สมบูรณ์ดีเท่าไหร่ก็ อีกสักพักหนึ่ง นี่ครับ อย่างนี้แหละครับ แล้วก็ หลบหน่อยนึง เราจะใส่กระถาง5 นิ้วก็ได้6 นิ้วก็ได้นะครับ ต้นเล็กหน่อย กาบมะพร้าวนี่ลุงมหาแช่ไว้เป็นเดือนเลยครับแล้วก็ค่อยนำมา ล้างน้ำนะครับแล้วค่อยนำมาใช้นะครับ แช่ให้ สารพิษใน กาบมะพร้าวนั้น ละลายหายไปหมดซะก่อนนะครับ ไม่งั้นจะเป็นอันตรายต่อต้นไม้ของเราได้ เปลี่ยนจากเบอร์8ลดครับ ลดลงมาเหลือ ถางแค่6 นิ้ว5 นิ้ว 6 นิ้วก็พอครับ ให้พอดีกับความ โตของเขานะครับ บางครั้งเรา เปลี่ยนกระถางใหญ่ขึ้นบางต้นก็โตดีแต่ ที่ลุงมหาลงไว้นี่ บางต้นก็ไม่โตอย่างที่เห็นนะครับบางต้นก็อาจจะโตนะครับไม่ใช่เป็นทุกกระถางไม่ใช่เป็นทุกต้น แต่บางต้นก็ ไม่โตอย่างที่เห็นนี่แหละครับ ทั้งที่เพื่อนรุ่นเดียวกันที่ เราใส่กระถาง5 นิ้วไว้นะครับ ที่ลุงมหาเปลี่ยนเมื่อวานนะครับที่เพื่อนๆเห็น เมื่อคลิปที่แล้ว จากกระถาง5 นิ้ว ถ้าหากว่า ชุดนี้ถ้าเรามีกระถางใส่กระถาง5 นิ้วใส่ก็ป่านนี้ก็คงโตเหมือนเพื่อนๆเขาแล้วครับนะครับ อันนี้ขยับจาก5 นิ้วเป็น6 นิ้วนะครับ อันนี้เป็นที่ลุงมหา ย้ายกระถางครับเปลี่ยนกระถางเมื่อวานจาก5 นิ้วเป็น6 นิ้วนะครับ นะครับ พอดีเมื่อวานนี้คลิปที่แล้วลุงมหาก็ได้พูดเกริ่นถึงเรื่องการเปลี่ยนกระถางให้เปลี่ยนตาม ลำดับจากกระถางเล็กๆนะครับ ไปอยู่ไหนแล้ว นี่นะครับ จากกระถาง3 นิ้วนะครับ3 นิ้วแล้วก็มา5 นิ้วนะครับ5 นิ้วแล้วก็ไป6 นิ้วนะครับ หลัง6 นิ้ว แล้วค่อยไป8 นิ้วนะครับ พอใหญ่ขึ้นเราก็จะเปลี่ยนเป็น9 นิ้ว10 นิ้วก็แล้วแต่ขนาดของต้นครับ เปลี่ยนตามลำดับที่ลุงมหาพูดไว้เมื่อวานนี้ วันนี้ก็เลยพามาดูต้นที่ ปลูกไว้ในกระถางที่ ใหญ่เกินนะครับใหญ่เกินแน่ครับ 5-6 เดือน เพียวใบหายไปเนี่ย อันนี้ดำโบราณนะครับ ดำโบราณ ปลูกมาพร้อมๆกันนะครับ หลายเดือนนะครับ อันนี้ยังโชคดีว่ามี2 ใบ แต่ลุงมหาก็จะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็นกระถาง5 นิ้วทั้งหมดนะครับ5 นิ้วบ้าง6 นิ้วบ้าง ที่ลุงมหา เปลี่ยนออกเมื่อวานนี้ก็เลยมีกระถางเหลือนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองสังเกต ต้นเสน่ห์จันทร์ของเพื่อนๆครับมีอาการแบบนี้หรือเปล่า เราใส่กระถางเกินใหญ่เกินไปแล้วก็มีอาการไม่ค่อยโตแบบนี้นะครับ ก็ลองเปลี่ยนกระถางเล็กลงอย่างนี้นะครับ ลองเปลี่ยนดู นี่เป็นดำโบราณนะครับอันนี้ เป็นแดงนะครับเสน่ห์จันทร์แดง ก็ เที่ยวออกใบครับไม่ใช่ว่าเขาไม่ออกใบเลยเขาก็ออกใบ แต่ว่า ก็ตาย ก็กลายเป็นเง่ายาวขึ้นมาขนาดนี้แหละครับ ทั้งที่เขาก็รุ่นเดียวกัน แต่ไม่โตครับ อาจารย์โกเมนก็เหมือนกันมีอาการนี้เหมือนกันที่ลงมาหาเปลี่ยนไว้ทางด้านโน้นนะครับ เมื่อเช้านี้พอดีเปลี่ยนไปได้4 กระถางลุงมหาก็นึกได้ก็ เลยทำคลิปมาฝากเพื่อนๆว่า ถ้าบางครั้งเราเปลี่ยนกระถางที่ ใหญ่เกินไป บางทีก็ทำให้เกิดอาการคล้ายๆกับว่าแพ้กระถางครับไม่ค่อยโต แต่ก็ไม่ตายครับไม่ตายแต่ไม่โต ลุงมหาก็จะ ลดจากกระถาง8 นิ้วก็ ลงมาเหลือ5 นิ้ว6 นิ้ว ครับเพื่อให้พอดีกับขนาดต้นที่เขาอยู่ในปัจจุบันนะครับ ก็หวังว่า คลิปนี้ก็คงจะพอมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้าง ไม่มากก็น้อยครับก็ต่อเนื่องมาจากคลิปที่แล้วนั่นแหละครับ พอคลิปที่แล้วลุงมหาไล่จากกระถาง เล็กไปจนถึงกระถางใหญ่ เพื่อให้เปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูว่าการเปลี่ยนกระถางควรจะอะไรรุ่นไปจาก3 นิ้ว 3 นิ้ว 4 นิ้วก็ไปเป็น5 นิ้ว 6 นิ้ว 8 นิ้ว แล้วก็ 9 นิ้ว 10 นิ้วตามลำดับนะครับ ของขนาดลำต้นนะครับ ก็อย่าเปลี่ยนเบอร์ใหญ่กระโดดข้ามมากจนเกินไปนะครับ อย่างเงี้ย จากกระถาง3 นิ้ว ไปเป็น 6 นิ้วเลยก็ไม่ค่อยดีครับก็ จะเป็นสัก 4-5 นิ้วก่อน แต่ลุงมหาก็จะใช้5 นิ้วนะครับ พอโตมานิดนึงครับขยับไปเป็น6 นิ้วก็ขยันเปลี่ยนหน่อย3 เดือนครับประมาณ3 เดือนก็เปลี่ยนกระถางให้เขาทีนึง พอ โตมากขึ้นก็ จากกระถาง6 นิ้วก็เปลี่ยนไปเป็น8 นิ้ว ครับ ค่อยๆเปลี่ยนกระถางก็ อยู่ประมาณ3 เดือนนะครับ3 เดือนก็จะเปลี่ยนกระถางครั้งหนึ่งแต่บางครั้งลุงมหาไม่มีเวลาก็ ชุดนี้น่าจะ เกือบครึ่งปีครับ 5-6 เดือนไม่มีเวลาครับพอดีช่วงนี้ฝนตกชุก ทำอะไรอย่างอื่นไม่ก็ได้ก็เลยมานั่ง เปลี่ยนกระถาง เปลี่ยนดินให้เขาไปในตัว ก็เลยมีคลิปมาฝากเพื่อนๆต่อเนื่องหน่อยก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะไม่รำคาญนะครับ บางท่านอาจจะรู้อยู่แล้ว ในเรื่องนี้นะครับก็ ลุงมหาเป็น เกษตรมือใหม่ครับ เป็นเกษตรมือใหม่ก็เลย นำมาฝากเพื่อนๆมือใหม่ด้วยกันนี่แหละครับเผื่อจะมีประโยชน์บ้างนะครับ ลองดูนะครับถ้าเลี้ยงกระถางใหญ่แล้วมีอาการแบบนี้ไม่โตแพ้กระถางเปลี่ยนลดกระถางเล็กลงครับ แล้วก็จะโตครับ ก็ลุงมหาก็ใช้วิธีนี้มาหลายครั้งแล้วที่ปลูกไว้นั่นแหละครับแต่บางครั้งก็จำเป็นกระถางเล็กเราไม่มีก็ เอาฝากไว้ต้นกระถางใหญ่ซะก่อนก็ อย่างที่เห็นนะครับสภาพก็เลยเป็นแบบนี้ แต่ก็ไม่ทุกต้นนะครับก็มีบางต้นที่โตไปบ้างก็มีแต่ว่าน้อยอันนี้เป็นบางส่วนที่ไม่โตนะครับ ถ้ามาเทียบกับ บางต้นเนี่ยปลูก ไล่ๆกัน หรือห่างมันกันไม่กี่วันเนี่ย เขาไล่จากกระถางเล็กขึ้นมา จาก3 นิ้วมาเป็น5 นิ้วมาเป็น6 นิ้วเนี่ยเขาก็โตครับโตงามดี แต่ต้นที่ ลุงมหาเอาไปฝากไปในกระถางใหญ่เพราะว่ากระถางเล็กหมดครับ แต่ตอนนี้เยอะแล้วครับเพราะว่าเมื่อวานเปลี่ยนกระถาง ไล่จากรุ่นเล็กไปหารุ่นใหญ่กระถางรุ่นเล็กก็เลยเยอะ รุ่นเล็กก็เลยเยอะครับ ลุงมหาก็จะซื้อมาทีละ แถวก็แถวนั้นก็จะมี50 ใบ กระถางเล็กบ้างกระถางใหญ่บ้างครับใช้ในการเพาะชำต้นไม้มงคลแล้วก็โดยเฉพาะต้นว่านเสน่ห์จันทร์นะครับ ก็ มีเคล็ดลับ มาฝากเพื่อนๆกันนี้แหละครับ เพื่อนๆลองทำตามดูนะครับ เผื่อจะมี ผล เจริญงอกงามอย่างที่ใจ เราอยากให้เป็นนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงมหาก็ขออวยพร ให้เพื่อนๆทุกคน จงรวยรวยรวย รวยทรัพย์ รวยปัญญา รวยบุญสุนทาน รวยความสุข รวยสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ลุงมหา สวัสดีครับ เดี๋ยวลุงมหาก็จะเปลี่ยน ให้เสร็จนะครับเหลืออีก 4 7 8กระถาง เอาฝากไว้นานเลยครับ หลายเดือน